สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ กลับมาอยู่กับ KKILLERZK อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ Roblox อีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมากับ map ที่มีชื่อว่า Hit a High ซึ่งไม่รู้ว่า map อะไรแต่ก็มาเล่นก่อนนะ เข้าเกม
พอเราเข้าเกมมาเนี่ย มันก็จะให้คำสั่งเราไปเอาป้าย เอาไว้โบกรถอะแล้วก็มีไม้เอาไว้เป็นอาวุธ แล้วก็มีไฟฉายแล้วก็มี Band-Aid นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปโบกรถนะ
นี่เราต้องทำอะไรอะโบกรถเหรอ
แล้วก็รอจนกว่ารถจะมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องขึ้นรถแล้วก็นั่งรอไปเลย
กำลังไปกับเขาได้ไหม Stay away from the tree they are waiting ทำไม โอเค ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้น
และตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งรถไปกับตำรวจผีหรือว่าอะไรไม่รู้นะ รอจนกว่ามันจะถึงจุดหมายนะ แล้วเขาก็จะ drop ลงตรงนั้นเลย
Police Station โอเค สถานีตำรวจเนาะ ตรงนี้มีบ้านด้วยอ่ะ ไปดูบ้านก่อน โอเค พามาได้ถึงแค่นี้ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร อะไร อะไร
อันนั้นน่าจะลิงลพบุรีนั่นน่ะ ดูทรงแล้ว
อะไรอ่ะ โอ้มืดแล้ว เฮ้ย อะไร Mothman เดี๋ยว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 มาไงน่ะ Mothman What the heck โอ้ มันอยู่ตรง โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคเราได้ med kit มานะ แล้วก็ Mothman อยู่ตรงนี้ อย่าไปเข้าใกล้ นี่อะไรอ่ะ มีกระดูกด้วย อุ้ยต้องทำไงกับ Mothman อ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย ตีมันได้ไหมเอ้ย ตีได้ ว้าโอ้ตีแรงจัง เฮ้ย ตายแล้ว มันตายแล้ว โห โอ้โคตรเยอะ โอ้ แต่เราเก็บไม่ทันอ่ะเมื่อกี้อ๋อตอนเช้าแล้ว รถตรงนั้นเห็นรถ มานี่ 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 รถไอติมขอขึ้นหน่อยอ้าวอ๋อกระสุน โอเค รถไอติมแต่แจกกระสุนนี่คืออะไรวะเนี่ย พี่อ้าเอาเฮ้ย มีงูด้วย เฮ้ยมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว อ๋อนี่ พี่ พาไปหน่อย โอเค เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ดิ ไม่คิด อ๋อ yes อะไร อย่าบอกนะรถชนกันอีกแล้ว ไอ้อันนั้นรถอะไรอ่ะเอ้ยรถดีใส่กับอะไรก็อร่อย เฮ้ย เอา แล้วจับกูเนี่ยนะ เอ้ย เอา ทำไมทำกันเนี่ย ดูด แล้วกูให้กูมานั่งเล่นมินิเกมเนี่ยนะ อ๋อ อ้ายมัน โอ้ย เออนั่นแหละ เฮ้ยแล้วปืนมันใช้ไม่ค่อยได้อ่ะ มัน อ๋อเนี่ยได้ละ อ๋อยิงไม่โดนดิ กูน่ะยิงไม่โดน ตำรวจ อ๋อ เอาตกแมปเลย
ทุกคนคือมันบั๊กตกแมปตาย มันไม่ใช่ความผิดใครนะมันความผิดเกมที่มันบั๊กแล้วมันตกแบบตายปกติมันต้องไปตกแบบเพราะฉะนั้นเราไปเล่นกันใหม่ดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้บรรยากาศดีเนาะ ใช่ไหมพวก ผู้โดยสารแต่ละคนนี่ สวยงามมาก
โอเคได้เวลาเริ่มใหม่เนาะ
มึงจะกรีดทำไมเนี่ยโอ้ยมันเข้ามาเลย ออกไป เฮ้ย โอเคมาแล้วโอ้ยหมี ยาว รถบ้านโอ้ยต้องสู้กับหมีเนี่ยโอ้ย หมี หมี หมีไอ้คนโอ้ยมึง อะไรกันโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย บ็อกซี่โคล่า ออกมา ไอ้ ยิงกูทำไมเนี่ย ฮิวก่อน ฮิวแค่นี้มันจะไปช่วยอะไรเนี่ย เฮ้ยกระต่าย กระต่ายกระต่าย Get out โอ้ อยู่กันเต็มหน้าบ้านเลย โบกรถหน่อยมารับหน่อย นั่นแหละขอบคุณมากโอ้มีพิซซ่าให้ด้วยโอ้ เอ้ยตัวอะไรน่ะโอ้ย เฮ้ยแล้วพี่ทิ้งโอ้แล้วพี่ทิ้งไว้ตรงนี้โอ้โห โอ้โห แล้วพี่ ดูตัวที่มันอยู่ตรงหน้า ไอ้โอ้ตกใจนึกว่ามันจะตีเรากลับ เฮ้ยมึงจะมาจุกปากกูทำไมล่ะ เฮ้ย เอ้ยมัน ปืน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 เฮ้ยพี่หาย เอ้าพี่ เอ้า อันนี้เป็นไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย ใช้เป็นอาวุธได้ นี่ พี่อยู่ในน้ำนะ มาหน่อยใครก็ได้ มาหน่อย อ้ายชนตกแมปอีกแล้ว โอ้ย Dude
เอาเป็นว่าเกมนี้ก็เล่นเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะ เพราะว่าเกมมัน โดนแล้วชนแล้วตก map ตายเลย แล้วเราก็ไม่มี Robux ที่จะ revive มานะ เพราะฉะนั้น แบบนี้ถือว่าน่าเล่นแล้วก็สนุกไหม คิดว่าสนุกเราให้คะแนนแบบนี้อยู่ที่8เต็ม10แล้วกัน และวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เย้ฮู้